สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้นะ เช้านี้ พบเจอสาวสวย ลมพิษขึ้นอีกแล้วนะคะ อากาศเปลี่ยนลมพิษขึ้นนะ ไหน ไหนแม่ดูหน่อยไหน โอ้ ไหนดูฝั่งนี้หน่อยสิ ลมพิษขึ้นนะคะแม่แม่ ลมพิษขึ้นอีกแล้วจ้า อากาศเปลี่ยนนะคะ อากาศเปลี่ยนก็ ลมพิษก็ตามมาดูคัน <laughs> คันเหรอลูก ฮะ คัน คันเลย ตรวจเช็คแต่เช้าแล้วนะคะ แม่แม่ค่ะ ก็ น่าจะขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แม่แม่น่าจะขึ้นไม่เยอะนะคะ ก็เหมือนปกติที่น้องนะคะ เคยเป็นนะคะ ขึ้นปกติที่น้องเคยขึ้นนะคะ แม่แม่ค่ะ อันนี้เม็ดเม็ดไม่ใหญ่ เม็ดไม่ใหญ่ นะคะ นี่ช่วงมันท้าย ช่วงมันท้าย อากาศเปลี่ยน อากาศก็ร้อนด้วยนะคะนี่ ร้อนมากนะคะ หลายวันเนาะ ร้อนมากหลายวันแล้วทีนี้ อ่า ช่วงเช้าๆก็จะมีลมเนาะ ลมเย็นๆนะคะ อากาศแต่ละวันมัน มัน มันแบบแปรปรวนเนาะ แม่ๆแปรปรวนมากๆเลยนะคะนี่ โอ้โห ดูนะคะ ดู <laughs> ลมพิษหนูขึ้นอีกแล้วนะคะ แม่ๆค่ะ ขอกำลังใจให้สาวสวยของเราด้วยนะคะ สายโยก <laughs> สายโยก สายโยกนะคะนี่ สายโยกจริงๆเลย ดูนะคะนี่ ยังไงโอ้คัน <laughs> ในแก้ม แก้ม ในแก้มนิดนึง แต่ช่วงท้ายๆเนี่ยขึ้น อ่า เป็นเม็ดหลายเม็ดอยู่นะคะแม่ๆ ช่วงท้ายๆแล้วก็ช่วงเนื้ออ่อนๆเนาะ ตรงที่ช่วงเนื้อน้องอ่อนๆก็ จะขึ้นนะ จะขึ้น ไหนดู ช่วงลำคอ นี่นะคะ เดี๋ยวช่วงสายๆเราค่อยดูกันอีกทีนะคะว่าจะยุบไหมนะคะ เดี๋ยวช่วงสายๆดูกันอีกที ว่าจะมียุบหรือเปล่านะคะ อาบน้ำให้แต่เช้านะคะอาบน้ำให้แต่เช้า ตอนนี้คุก โอ้โหหาวนอน <laughs> นอนบ่อิ่มบ่ลูก เมื่อคืนไม่ได้นอนบ่นี่ หาวนอนปากกว้างจังเลย นี่นะ หาวนอนปากกว้างเลยนะคะแม่แม่ <laughs> แต่น้องก็ทานหญ้าทานอะไรได้ปกตินะคะ นี่ วันนี้ก็น่าจะ งดอ้อยก่อนนะคะช่วงกลางวัน เพราะว่ามีผื่นขึ้นแล้วนะคะ เราก็ต้องงดอ้อยก่อนนะคะ ช่วงกลางวัน ทานก็น่าจะทานช่วงเย็นๆเนาะแม่ๆสำหรับอ้อยนะคะเพราะว่าอากาศร้อนมาก โอ้ คลุกแป้งแต่เช้าเลยนะอาบน้ำเสร็จก็ มาคลุกแป้งเลยนะคะนี่ มอมแมมเหมือนเดิมนะ อาบน้ำแต่เช้าแต่ก็ยังมอมแมมเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ดูค่ะดู สาว สาวพื้นขึ้น <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นสาวตัวลายแล้ว <laughs> สาวตัวลาย เราจะกลายเป็นสาวตัวลายนะคะแม่แม่ <laughs> ไม่ต้องเขียนลายให้ยากเลยนะ <laughs> ลายแบบธรรมชาตินะลายแบบธรรมชาติ ช่วงไหนที่แบบว่าอากาศเปลี่ยนเนาะแม่แม่อากาศเปลี่ยนเนาะลมพิษน้องอรทัยก็จะขึ้นนะคะ ขึ้นทุกครั้งเลยนะคะ โยกจนตาลายแล้วนะ <laughs> โยกจนตาลายแล้วนะคะแม่แม่ <laughs> ดูค่ะ อาโยกจริงโยกจังนะนี่ อาโยกจริงโยกจังจังเลยนี่ สายโยก แต่ฝั่งด้านโน้นไม่ค่อยขึ้นนะคะ จะฝั่งด้านซ้าย ฝั่งด้านด้านนี้จะขึ้นเยอะนะคะแม่แม่ฝั่งด้านนี้จะขึ้นเยอะ แต่ฝั่งด้านโน้นน่ะจะไม่ค่อยขึ้นนะ เราจะอยู่ที่ตรงเอ่อซอกเนาะ ซอกตรงช่วงขา อ่า ซอกขานะคะ ที่เป็นเนื้ออ่อนนะ จะชอบขึ้นตรงนั้นนะคะ ชอบขึ้น ตรงนั้นเลยนะคะ อันนี้ช่วงบั้นท้าย บั้นท้าย นี่ตรงนี้นะคะ นี่จะเห็นได้ชัด <laughs> เห็นเป็นวงกลมได้ชัดเลยนะคะแม่แม่ เห็นตรงวงกลมได้ชัดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งขวามือเรานะคะ นี่นะ แล้วฝั่งฝั่งขวานี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยขึ้นนะ นี่ไม่ค่อยขึ้น ก็จะเป็นจุดห่างๆเนาะ ตรงนี้ ห่างๆนะคะ ห่างๆ แต่ว่าด้านด้านซ้ายน่ะเยอะ ด้านซ้ายขาหลัง ช่วงขาหลังช่วงบั้นท้ายข้างซ้าย ขึ้นเยอะ <laughs> อืม ไหนดูก่อน <laughs> หาวนอนบ่ลูก หาวนอน โอ้ หาวนอน นี่ แต่ก็ร่าเริงแจ่มใสนะคะแม่แม่ น้องอาการก็ปกติเหมือนทุกๆวันนะคะ ร่าเริงแจ่มใสทานหญ้าทานอะไรได้นะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้ก็ท่านไหนที่เข้ามานะคะ รับชมก็ขอกำลังใจให้น้องอรทัยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามนะคะ ให้กับน้องอรทัยของเรากันเยอะๆด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังแรงใจนะคะ ให้กับครอบครัวเรานะคะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไหนขอเสียงหน่อยสิคะ บ๊ายบาย